สวัสดีค่ะซาร่า 59 วิกับการทำให้โปรแกรม executable โปรแกรมที่รันได้เนาะบน Linux มีความปลอดภัยจำกัดสิทธิ์ได้ดีที่สุด hardening ได้โอเคที่สุด และในทางกลับกันก็เช่นกันค่ะ โอเค เริ่มต้นเนี่ย บางโปรแกรมนะคะ มันอาจจะใช้ไม่ได้ใน user ทั่วไป ต้องใช้ได้ในฐานะ root เท่านั้น หรือไม่ใช่ทั้งโปรแกรม แค่บางฟีเจอร์ เช่น nmap อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มัน gen request ปกติที่ตรงตาม three way handshake เนี่ยขีด s t ตัวใหญ่เนี่ยนะคะ ก็ได้ใช่ไหมโดยไม่ต้องใช้สิทธิ์ root แต่ถ้าเกิดว่าคนจะใช้อะไรที่มันผิดปกติต้องตกแต่งปั้นไอตัวแพ็กเกจพิสดารเช่นแบบว่า sink เนี่ยเป็นไม่อยากบอก sink attack เนอะนะคะเป็น sink request อย่างเงี้ยนะคะไม่เต็ม three way handshake ขีด s เล็กแล้วก็ s ใหญ่บน nmap ถ้าคุณไม่ sudo มันก็จะไม่ได้คนต้องการสิทธิ์ root ย้ำคำว่าสิทธิ์ root นะคะค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็มักจะต้องใช้คำสั่ง sudo นะคะแล้วก็ตามด้วย nmap แล้วก็ขีด s เล็กแล้วก็ s ใหญ่ถูกไหมคะค่ะหรือบางคนขี้เกียจมากขี้เกียจ sudo เพราะ sudo เนี่ยมักจะต้องถาม password password อะไรคะ password user ปัจจุบันนะคะ ซึ่ง user ปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีชื่อมีสิทธิ์ที่สามารถใช้สิทธิ์ในฐานะ root ได้ในไฟล์ sudoer นะคะ ซึ่งคนใช้เช็คได้โดยใช้คำสั่ง sudo แล้วก็ขีด l ใช่ไหมให้ list สิทธิ์มาว่ามันมีสิทธิ์ในการรันโปรแกรมไหน ในฐานะ root หรือว่าแทนแบบไหน any any ไหมสิทธิ์เต็มที่เลยไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็ดูเป็นการให้สิทธิ์ที่ overload มากนะคะ เพราะบางโปรแกรมไฟล์เอยอะไรเอยมันสามารถเอาไป execute อย่างอื่นได้เช่น reverse shell reverse shell ได้อะไรเงี้ยในฐานะ root ถ้าคนเปิดสิทธิ์แบบอยู่ใน sudoer อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยมีการจำกัดสิทธิ์ที่มันแคบขึ้นมาหน่อยเรียกว่าการใช้ sticky bit เนาะนะคะ setuid นะก็สิทธิ์ permission ของไฟล์เนี่ยมันมี 3 กลุ่มใช่ไหมคะ มี U มี group มี other ใช่ไหมคะ UGO ใช่ไหมซึ่ง EU เนี่ยมันมาจากคนที่สร้างไฟล์เจ้าของไฟล์ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่มาตั้งแต่แรกเป็น binary ที่แบบมาจากต้นกำเนิดนะคะหรือ root เป็นคนสร้างมันก็จะเป็นสิทธิ์ของ root ถูกไหมไอ้พจน์แรก ซึ่งเอาโดยทั่วไปนะถ้าไฟล์ที่ต้องการ executable ไอ้พจน์แรกก็จะเป็นทาง RWX แหละ แต่ถ้าเราอยากให้ไฟล์เนี้ย user คนอื่นเนี่ยสามารถรันได้ในฐานะ root แต่ไม่ต้องใช้ sudo เห็นไหมมันก็จะแคบลงนิดนึงนะคะจำกัดสิทธิ์ได้ดีขึ้นนะก็ change mode เนาะนะคะให้ตัว u บวก s เข้าไป sticky เข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็น RWS นะคะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสิทธิ์ของ user ที่เป็นเจ้าของไฟล์มันคือ root นะคะ user ทั่วไปก็สามารถรันได้ในฐานะ root เพราะมัน sticky สิทธิ์เจ้าของไฟล์ที่เป็น root มาอยู่กับตัวไอ้ไฟล์นี้เอง มันก็ดูปลอดภัยขึ้นไหมอาจจะไม่นะคะเออซึ่งไอ้พวกแบบว่าแบบอยากจะหิวโหยอยากหาไฟล์อะไรที่มันมีทำนองเนี้ย sticky bit มันก็จะใช้คำสั่ง find นะคะหาไฟล์ตั้งแต่ root ไปใช่ไหมคะที่แบบว่าperm เนาะขีด permission อะไรเงี้ยเป็นขีด u ที่มีบวกที่เท่ากับ s ใช่ไหมนะคะหรือว่าตีต่างไปเลย400อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะหาไฟล์นั้นเจอแล้วก็เอาไปใช้ได้ตามต้องการอะไรอย่างเงี้ยไปที่ get the fuck out of อะไรสักอย่างเนี่ย GTFOBins อะไรเงี้ยคุณก็ไป search ได้ถูกไหมคะค่ะ แต่เธอก็มันก็ต้องมีวิธีที่ hardening ที่แคบกว่านี้หน่อย แบบจะให้สิทธิ์แค่แบบสมมติอย่าง nmap ย้อนกลับมา nmap ต้องการปั้นแพ็กเกจใช่ไหมคะรอแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยถ้าฉันจำไม่ผิดนะนะคะเพื่อให้มันส่งออกเป็น sink เป็น sync ack แบบเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของไอตัว three way handshake ได้เป็น sync scan อ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า capability ซึ่ง root เนี่ยสามารถไป set อี capability ของอีไฟล์เนี่ยนะคะ stick เข้าไปเลยว่าเปิดให้สามารถมี capability ในการสร้าง raw packet ได้นะคะในไฟล์นี้โดยใช้คำสั่งว่า set cap เนี่ย set cap อ่ะเช่น set cap แล้วก็ cap underscore raw underscore packet อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ฉันจะไม่ผิดนะนะคะแล้วก็อย่าลืมบวก eip ด้วยว่า stick เข้าไปในไฟล์นั้น เพราะฉะนั้นต่อไปคุณก็สามารถแบบว่า run nmap ได้ user ธรรมดา แล้วก็สามารถปั้น raw packet ได้แล้วนะคะ แล้วมันก็จะได้แค่ cap นั้นด้วย ซึ่งโดยทั่วไปเวลา set cap อะถ้าคุณเซตแค่ไหนอะมันก็จะได้แค่นั้นเหมือนทับไปเลย เช่นทีละ cap พิเศษอันนั้น แล้วเวลาอยากรู้ว่าไอ้ไฟล์นั้นมันมี capability พิเศษอะไรบ้างคุณก็ใช้ get cap เหมือนที่ชาวแหกก็ชอบใช้คำว่า get cap แล้วก็ recursive หาทั้งหมดเลย start ตั้งแต่ไอ้ตัว folder root ว่ามีไฟล์ไหนที่ได้ capability พิเศษบ้างดูน่าสนใจบ้างใช่ไหมคะแต่มันก็จะแคบลงเยอะค่ะ เพราะจำกัดแค่บาง capability บางความสามารถ ไม่ได้ให้แบบว่าใช้ทั้งไฟล์ได้ทั้งหมดในฐานะ root เหมือนสองวิธีแรก แต่ก็มีแคบกว่านั้นอีก แล้วก็โกลาหลบ้าบอคอแตกกว่านั้นอีกเรียกอะไร seccomp อะไรเงี้ยเหมือน security profile อะไรเงี้ยค่ะ เช่นแบบlist มาเลยมี security profile ประมาณแบบ300กว่าอันอะไรเงี้ยนะคะ เช่น clone เช่น setuid setgid getuid อะไรอย่างเงี้ยนะคะ close เอย write read บ้าบอคอแตกเยอะแยะละเอียดมากนะคะโดยมากมันใช้ตอนเราเรียกแบบว่า run docker run อะไรอย่างเงี้ยนะคะ podman run อะไรก็ว่าไป แล้วก็ security option แล้วก็ seccomp ไปลิงก์ไปที่ profile เนี่ยเพื่อที่จะจำกัดและ hardening ว่าเออฉันจะ run binary นะจาก image ของ docker นี่นะ image ของ container นี้นะด้วย security profile ที่ harden ให้ run ได้แค่ profile ที่เป็นความสามารถเล็กเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยเออได้แค่นี้ ซึ่งจะบอกได้เลยว่าแบบวุ่นวายบ้าบอคอแตกมากต้อง strace นู่นนี่นั่นว่าจริงๆมันต้องการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนจะแบบว่าแบบมานั่งอุดกันแบบว่าละเอียดสุดเลยว่า ฉันต้อง hardening แบบละเอียดสุดอะไรเงี้ยแค่ capability มันอาจจะแบบกว้างเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถามค่ะว่าแล้วจริงๆพวกเธอเคยใช้ระดับกันไหนบ้างหรือโอเคพ่อใส่เข้าไปในใส่ user นี้เข้าไปใน sudo เอ็นนี่จบวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น